สวัสดีครับ พบกับแอดมินจ่าเอ็มนะครับ วันนี้ เรามาอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เรามาไหน เราจะไปไหนกัน ต้องติดตามรับชมนะครับ ติดตามรับชม ตอนนี้เราอยู่แยกไหนเนาะเนี่ยจ่าเอ็มก็ไม่คล่องทางครับ โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ กรุงเทพ Bangkok Hospital นะครับ บางกรุงเทพนะครับ โอ้จะคันม้อมาเนี่ยฮอนด้านะครับฮอนด้า หามอไซค์ไปขี่สักคันบ่ อ๋อมีแต่คันสวยๆนะครับ คันสวยๆ ใครสนใจนะครับ มาซื้อได้ครับ บริษัทไทยมอเตอร์ไบค์ขอนแก่นนะครับ จ่ายศูนย์บาท ไม่ใช้คนค้ำนะครับ ออกง่ายอนุมัติเร็วนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง นะครับ เอาไปขี่สักคันไหมเนาะครับ เราเดินดูนะครับ นี่เป็นสกูปปี้ไอนะครับสกูปปี้ไอล้อแม็กนะครับล้อแม็ก นี่ครับ จ่ายศูนย์บาท ไม่ค้ำนะครับ ไม่ค้ำออกรถง่ายนะครับ ออกรถง่าย นี่ก็สกูปปี้ไอนะครับ ตรงนี้จะเป็นครับ คลิกครับเป็นของ Honda นะครับ คลิกหนึ่งสองห้า ไอ นะครับ คลิกหนึ่งสองห้า ไอ โอ้รถเยอะมากนะครับ มีแต่คันงามๆเอาจากคันซะบ่ใจ เป็นเว็บครับเว็บไอครับตรงนี้ เว็บไอนะครับ ข้างๆจะเป็นศูนย์บริการซ่อมนะครับ เป็นศูนย์ใหญ่เลยนะครับ ศูนย์บริการซ่อมนี่ครับ ร้านร้านอีกครั้งนะครับ นี่ชื่อร้านนะครับ บริษัทไทยมอเตอร์ไบค์ขอนแก่นนะครับ ไทยมอเตอร์ไบค์ขอนแก่น จ่ายศูนย์บาท ไม่ใช้คนค้ำออกรถง่ายอนุมัติเร็วนะครับ เดี๋ยวเราดู ด้านนี้บ้างนะครับ Honda Click นะครับ Honda Click โอ้งามเหรอ คลิกสวยมากนะครับ สีดำนะครับเนี่ย ดำแดง อยู่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้า ก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนั้นเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ครับ ที่ขอนแก่นครับ ที่ขอนแก่น ตอนนี้มา ภารกิจที่ขอนแก่นครับ เลยมาดูรถ ดูมุมมุมโอ้นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย Super Cub Honda Super Cub รุ่นคลาสสิกนะครับ รุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ เป็นคลาสสิกเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบูธเป็นบูธโชว์นะครับ โชว์รูปภาพการจัดแต่งร้านนะครับ ของขอนแก่น ไบค์ขอนแก่นนะครับ นี่เป็นโซนของแถมนะครับหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกโซนของแถมนะครับ บรรยากาศที่ร้านนะครับ มาดู พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ อันนี้ก็จับด้วยนะ พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ ดำครับเป็นไฮบริดนะครับรุ่นนี้เป็นไฮบริด แม็กแม็กดำนะครับ พี ซี เอ็กซ์ สีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงิน โอ้นี่ดำแดงงามเหรอ ดำแดงครับโตขึ้นมาเป็น ซี บี อาร์ นะครับ ยาสามร้อยนะครับ ซี บี อาร์ สามร้อย อันนี้เป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับเอาสักคันซะว่าจ่าเอ็มเอาสักคันมาขี่ไป เอาไปขี่บ้านกกอกเนาะว่าเอาจะคันซะว่าพ่อแม่พี่น้องเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย MU NINE Channel นะครับฝากดันให้ถึง สองแสน subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ